พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตเป็นพวงมาลัย multifunction วางสายรับสายได้ที่พวงมาลัยเลย และที่สำคัญรุ่นนี้มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto สวัสดีครับ ผมต้อมครับ จาก ที ที Group วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะ มาชม NAVARA Black Edition King Cab เป็นรุ่น E เดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกัน ด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Ultra Lock มาพร้อมกับโครเมียม มีกล้องด้วยนะฮะ รุ่นนี้ Black Edition มีกล้องด้านหน้า แล้วก็ที่กระจกซ้ายขวา แล้วก็จะมีด้านหลังอีก หนึ่ง จุด ทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ จุดด้วยกัน ด้านหน้านะครับ เราจะมีแข็งให้ด้วยเสริมหล่อส่วนไฟจะเป็น Quad Eye แอล อี ดี นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เป็นจุดขายของนิสสันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อล้อจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วลายแม็กบางท่านเขาก็เรียกว่าเป็นลายผึ้งรังผึ้งก็ดูคล้ายๆดีแม็กจะเป็นสีดำซุ้มล้อจะเป็นสีดำรวมถึงกระจกก็จะเป็นสีดำไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ด้านข้าง รุ่นนี้จะมีบันไดข้างมาให้แล้ว มือจับเปิดประตูก็เป็นสีดำมาที่ด้านข้างกันต่อเลยลาย Black Edition หล่อดูดี ด้านท้ายของตัว NAVARA Black Edition King Cab คันนี้ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นรุ่น E รุ่น E อยู่ด้านขวามือแล้วก็มีคำว่า Navara อยู่ซ้ายมือพร้อมกับโลโก้นิสสันกล้องด้านหลัง และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้รุ่น E Black Edition จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังทั้งหมด สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดมาดูกระบะด้านหลังเอาไว้รับของที่มีขนาดที่ไม่สูงมาก ส่วนไฟนะครับจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าจะมีอะไรที่พิเศษไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มาที่ด้านใน NAVARA Black Edition รุ่น E ว่ามีอะไรบ้าง รถจะค่อนข้างที่จะสูงมองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดี กระจกนะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายได้ที่พวงมาลัยเลย และที่สำคัญรุ่นนี้มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรามาดูที่คอนโซลตรงกลางกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เห็นได้ชัดเจนเลย สามารถวางแก้วได้ สอง แก้ว เป็นเกียร์ออโต้ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ Power Outlet หน้าจอ Touch Screen ขึ้นมาด้านบนจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติที่บังแดดฝั่งผู้ขับขี่จะไม่มีกระจกนะครับ ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารมีกระจกพร้อมมีไฟให้เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นที่เก็บแว่นใส่ของจุกจุกจิกจิกนะครับ ที่เก็บของจะมีที่เสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ Type C อีกหนึ่งตำแหน่งพร้อมกับ Power Outlet อีกหนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งผู้โดยสารมีอะไรบ้าง เรามาไล่ดูทีละจุดกันเลย แผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ฝั่งนี้ไม่ใช่อัตโนมัติ อัตโนมัติเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ เราจะมีที่เก็บสัมภาระลึกไหมใหญ่ไหมกว้างไหมกว้างอยู่ใช้ได้เลย สามารถใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆของรถได้นะครับ เป็นคู่มือรถประมาณนี้ครับ สามารถใส่ได้อ่าผมลืมแจ้งไป เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้าโอบกระชับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ ข้อดีคือไม่ร้อน เดี๋ยวเราเปิดไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ประตูตรงนี้สามารถใส่น้ำได้ ขวดน้ำน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ใส่ได้นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบห้า ถามว่าเหลือเยอะไหมเหลือเยอะอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้สูงมากตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับจะมีแอร์ฝั่งแคปผู้โดยสารในแคปนั่นแหละเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันด้านหน้าครับเอาละครับมาถึงช่วงท้ายของคลิปสำหรับรุ่นนี้นะครับ NAVARA Black Edition รุ่น E นะครับราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ สี่ ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อี พี หน้านะครับอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ